มาเลแคจังหวัดนครศรีธรรมราชกันมั่งค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านกำชับเลยนะให้ทุกหน่วยงานดูแลเฝ้าระวังนะคะอันตรายจากฝนตกหนักและก็ติดตามการเตือนภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม
ด้านของนายอภินันท์เพือกพ้องค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ประจำกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่และก็เตรียมความพร้อมในการป้องกันรับมือลดผลกระทบจากพายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าเนซาดนะคะที่ว่ามันจะส่งผลกระทบกับพื้นที่ต่างๆของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในพื้นที่ของอำเภอเมืองอำเภอทาล่าและก็อำเภอปากพนังที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฝ้าระวังกันมาตั้งแต่ในวันจันทร์ค่ะและก็ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
อืม
และก็มีการสั่งการนะให้อำเภอและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่แต่ละจุดอย่างใกล้ชิดค่ะรวมถึงเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักหรือว่าบริเวณฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุทกภัยได้ค่ะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินครเขากระดังลายแห้งค่ะโดยเฉพาะถ้ำน้ำตกถ้ำถ้ำลอดนะคะถ้าว่ามีฝนตกหนักหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยก็ต้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบประกาศแจ้งเตือนออกมาเลยแล้วก็ปิดกั้นห้ามบุคคลเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะพร้อมทางการจัดเจ้าหน้าที่ให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยตลอดทั้ง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับที่นี่ในกรณีที่มีคลื่นลมแรงให้หน่วยงานที่รับผิดชอบประกาศหรือว่าติดตั้งสัญญาณแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนบริเวณชายฝั่งและก็แจ้งนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลในช่วงที่มีคลื่นลมแรงโดยเด็ดขาดกรณีการเดินเรือมอบหมายสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราชตำรวจน้ำแจ้งเตือนการเดินเรือโดยให้ชาวเรือผู้บังคับเรือผู้ประกอบการเดินเรือโดยสร้างเดินเรือด้วยความระมัดระวังมากขึ้นและหากสถานการณ์มีแนวโน้มรุนแรงมีฝนฟ้าคะนองคลื่นลมแรงห้ามไม่ให้มีการเดินเรือออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดและขอให้พี่น้องประชาชนติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดหากเกิดสถานการณ์ให้รายงานให้จังหวัดทราบทันทีครับ
อืมเฝ้าระวังกันใกล้ชิดเลยช่วงปลายปลายปีนี่เราเกือบมีทุกปีนะว่างนี่นะ
อืม ครับ
มีอยู่ช่วงปีหกสองตอนปีโดนป่าบึกปลายปีก็โดนน้ำท่วมลาวแล้วก็หลังจากนั้นก็เรียกว่าน่าจะคุ้นชินทอดบทเรียนกันได้แล้วแหละสำหรับการรับมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของภาคใต้นะคะ
อืม ครับ อืม